สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้เตือนมีเคล็ดลับดีๆในการแก้เรื่องเกมการเงินมาแบ่งปันเพื่อนๆ หลายคนกำลังรู้สึกแย่และกังวลในเรื่องของการเป็นหนี้หรือในเรื่องการเงินต่างๆ เคล็ดลับที่เตือนจะนำมาแบ่งปันวันนี้ก็คือว่าก่อนที่เราจะแก้ในเรื่องของการเงินเราจะต้องรู้ว่าหลักๆสาเหตุของการที่เราเป็นหนี้มาจากอะไร แต่ละคนมีสาเหตุที่แตกต่างกัน แน่นอนค่ะว่ามันเป็นสาเหตุที่เราจะต้องรู้ก่อนตระหนักรู้ก่อนว่ามันเกิดจากอะไร จากนั้นให้คุณมองภาพรวมเตือนจะพูดเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือ ถ้าคุณต้องการแก้เกมการเงิน อย่างแรกก็คือให้คุณมองภาพรวมว่า พูดง่ายๆก็คือว่าเราเป็นหนี้ที่ไหนบ้าง เราสามารถเจรจากับเจ้าหนี้ หรือเราสามารถจัดการในเรื่องของรายรับรายจ่ายได้อย่างไร ให้คุณเขียนออกมา แล้วมองภาพรวม จากนั้นค่อยๆมองหาในเรื่องของการสร้างรายได้ และการที่เรานั้นจะเซฟในเรื่องของการรัดเข็มขัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ แน่นอนค่ะว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละส่วนบุคคลว่าแต่ละครอบครัวหรือแต่ละคนมีการใช้จ่ายที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเตือนไม่สามารถระบุได้ว่าแต่ละคนจะจัดการอย่างไร แต่ภาพรวมให้คุณมองแบบนี้ แน่นอนค่ะว่าถ้าเรามองเห็นภาพรวม เราจะสามารถจัดการหรือแก้ปัญหาได้ว่ารอยรั่วมันเกิดจากอะไร และเราสามารถเพิ่มรายรับของเราได้จากสิ่งใด แน่นอนค่ะนั่นคือส่วนแรก แต่ส่วนที่สองที่เตือนจะเน้นมากๆเลย และหลายคนอาจจะไม่ได้พูดถึงก็คือการแก้ที่ราก คุณเคยรู้ไหมคะว่าพฤติกรรมหรือรูปแบบหน้าตาชีวิตทางการเงินของเราที่เราเจออยู่วันนี้ ถ้าเรายังไม่พอใจในเรื่องของผลลัพธ์ แน่นอนค่ะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราถูกโปรแกรมไว้ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในเรื่องของความเชื่อทางด้านการเงิน ที่เราเคยถูกปลูกฝังมาจากคนที่เราเลี้ยงดูจากสื่อต่างๆ ในวัยเด็ก ศูนย์ถึงเจ็ด ขวบ หรือคนที่สั่งสอนเราเลี้ยงดูเรา หรือแม้กระทั่งความเชื่อที่เราเคยเห็น คนที่เลี้ยงดูมีพฤติกรรมในการใช้เงินแบบไหน เราซึมซับทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวมาโดยตลอด แต่วิธีการและข่าวดีก็คือว่าเราสามารถแก้ไขมันได้ ถ้าเราปรารถนาอยากให้ชีวิตของเรามั่งคั่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่าตอนนี้เราไม่ได้ชอบหน้าตาทางด้านการเงินของเราแบบนี้ เราต้องการรูปแบบหน้าตาชีวิตการเงินแบบใหม่ สิ่งหนึ่งสำคัญมากๆที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่าคุณรู้ไปถึงสาเหตุก่อนว่าที่คุณมีแบบนี้หน้าตาการเงินแบบนี้ เพราะคุณมีความเชื่อที่มันเป็น mindset ที่มันจำกัดทางด้านการเงินอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมองเห็นคนรวยแล้วคุณไม่ชอบ คุณรู้สึกไม่ดี แสดงว่าคุณมี mindset ที่ไม่ถูกต้องทางด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่คุณมีเกี่ยวกับเงิน มีหนังสือหลายๆเล่มที่เขาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านการเงินที่คุณมีให้เปรียบเสมือนเงินเป็นบุคคล นั่นหมายความว่าอย่างไร หลายคนบอกว่าถ้ามาถามเราตอนนี้ว่าเราคิดอย่างไรกับเงิน แน่นอนค่ะว่าคุณอาจจะบอกว่าแน่นอนสิฉันชอบเงินใครจะไม่ชอบเงินบ้าง แต่ลึกๆที่เป็นสิ่งที่ชักใยเราอยู่ข้างหลังนั้น มันเป็นความเชื่อที่ตัวคุณเองอาจจะไม่รู้ มันทำให้คุณแสดงออกถึงพฤติกรรมในการใช้จ่ายเงิน ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณได้รับเงินมาแล้วคุณทำให้เงินนั้นหายไป หรือแม้กระทั่งการที่คุณนั้นรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเงิน รู้สึกแย่เกี่ยวกับเงิน โดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วเราจะแก้ได้อย่างไร เราจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งใดที่เราคิดเกี่ยวกับเงิน เราสังเกตได้จากพฤติกรรมของเรา ความคิดของเรา เราจะค่อยๆมองดู observer ตัวเอง สังเกตการตัวเองว่าเราคิดอย่างไรกับเงิน เราใช้จ่ายไปอย่างไรกับเงิน มันจะทำให้เราเห็นรากลึกของเรา แน่นอนค่ะว่าเราสามารถแก้มันได้การแก้มีหลายวิธีการ แต่สิ่งหนึ่งที่จะพูดในคลิปนี้ก็คือว่าการแก้ทางด้านการเงิน เมื่อเรามองเห็นว่าปัญหาของเราในการใช้จ่ายเงิน ความคิดความเชื่อความรู้สึกของเรา ที่บ่งบอกไปทางพฤติกรรมการใช้เงินเป็นแบบไหน จากนั้นให้เราแก้ด้วยการค่อยๆใส่ความเชื่อหรือรูปแบบทางการเงินแบบใหม่ หน้าตาชีวิต การใช้ชีวิตทางด้านการเงิน เมื่อเรามีเงินหรือเรามีความสามารถที่ดีเกี่ยวกับเงิน เราจะรู้สึกอย่างไรใครจะมีความสุขบ้าง เราจะรู้สึกอย่างไร และสิ่งหนึ่งที่เป็นหลุมพรางมากๆก็คือว่าหลายคนเมื่อปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวยที่เพิ่มขึ้น มองหาแต่คนรอบข้าง เช่น บุคคลที่เราจะต้องกตัญญู หรือลูก หรือคนที่เรารักต่างๆ แต่อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือตัวเรา เรารู้สึกอย่างไร มันเป็นตัวชักใยเราอยู่ เราสามารถเปลี่ยนมันได้ด้วยการที่เราค่อยๆหาหลักฐานในด้านการเงิน อาจจะหาโรลโมเดลทางด้านการเงิน หรือรูปแบบการใช้ชีวิตแบบไหนที่คุณต้องการ จากนั้นให้คุณค่อยๆเปลี่ยนความคิด ความเชื่อของคุณ ความคิดที่คุณคิดซ้ำๆ ซ้ำๆ มันจะกลายเป็นความรู้สึก ความรู้สึกที่คุณรู้สึกดี รู้สึกมั่งคั่งซ้ำๆ มันจะกลายเป็นการกระทำ สิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นทัศนคติ กลายเป็นมุมมองของเราที่เรามีต่อเงินแบบใหม่เมื่อเรามีความคิดทัศนคติมุมมองความเชื่อแบบใหม่ที่เกี่ยวกับการเงิน มันจะทำให้ชีวิตของเราค่อยๆเปลี่ยนและดีขึ้น วิธีการสังเกตง่ายๆว่าเรามีความคิดความเชื่อมุมมองทัศนคติ เราเช็คได้จากเงินในบัญชี เราเช็คได้จากรูปแบบชีวิตที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ เราคือผลลัพธ์ของความคิดในอดีตที่เราคิด เพราะฉะนั้นวันนี้ในการที่เราจะสร้างรูปแบบชีวิตใหม่ พูดง่ายๆเราสร้างความมั่งคั่งแบบใหม่ได้ เราจะต้องไม่คิดแบบเดิม และในงานวิจัยก็บอกว่า ทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา เราจะคิดในสิ่งที่เกิดขึ้น คิดในรูปแบบซ้ำๆจากเมื่อวาน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือเราจะคิดเมื่อเราเจอปัญหาเราจะคิดแบบเดิม ใช้ความคิดแบบเดิม เพราะสมองของเราเขาต้องการประหยัดพลังงาน เขาจะดึงความคิดเดิมๆมาแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นการแก้ก็คือว่าให้เราตื่นรู้ตระหนักรู้ว่าเราจะเลือกความคิดแบบเดิม หรือว่าเราจะเลือกความคิดแบบใหม่ สมองเขาต้องการ save เรา เขาต้องการให้เราปลอดภัยอยู่ใน comfort zone ประหยัดพลังงาน เขาจึงดึงความคิดแบบเดิมมาทำให้เราเลือกในการตัดสินใจในการคิดพูดทำ เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างความมั่งคั่งแบบใหม่ พูดง่ายๆก็คือว่าให้เราเลือกทำในสิ่งที่มันเป็นทางเลือกใหม่ที่คาดการไม่ได้ มันจะสามารถช่วยให้เราได้รับผลลัพธ์แบบใหม่ แน่นอนค่ะว่าเตยไม่ได้บอกว่ามันสามารถแก้ได้ภายในหนึ่งวันหนึ่งคืน แต่มันคือสิ่งที่เราสะสมมาตั้งแต่เราแรกเกิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถสะสมและเปลี่ยนมันได้ เราต้องใช้วิธีการทำซ้ำทำซ้ำแบบเข้มข้นเข้มข้น มันถึงจะค่อยๆเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนที่ราก ในเมื่อเปรียบเสมือนในการปลูกต้นแอปเปิลถ้าเราได้ปลูกต้นแอปเปิลแล้วเราต้องการผลส้ม เราจะต้องไปแก้ที่ราก แก้ที่ต้นของมันใหม่ว่าเราต้องการรากแบบใหม่ เพราะฉะนั้นรากมันคือทัศนความคิดความเชื่อทัศนคติความคิดความเชื่อใหม่ของเรา เมื่อเราเปลี่ยนสิ่งนี้ เราจะค่อยๆมีผลลัพธ์ทางโลกภายนอกเนี่ยดีขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้น สิ่งนี้เตือนใช้กับตัวเองมา และเตือนสามารถพูดได้อย่างชัดเจนว่า ถ้าคุณเริ่มแก้ที่ราก เปลี่ยนความคิดย้ายโฟกัส ถ้าหลายๆคนกำลังเจอวิกฤตอยู่ สิ่งหนึ่งที่เตือนขอแนะนำเลยก็คือในการที่คุณนั้นค่อยๆย้ายโฟกัส การแก้ภายนอกคุณจัดการให้เรียบร้อยจากนั้นในแต่ละวันมันจะดึงคุณกลับมาให้อยู่ในวงจรลูปความคิดแบบเดิม ความรู้สึกแบบเดิมซ้ำๆ เพราะฉะนั้นหาสิ่งที่จะทำให้เราโฟกัสแบบใหม่ ที่เป็นโฟกัสในการสร้างในเรื่องของรายรับ หรือในการสร้างรูปแบบความคิดในสมองของเราใหม่ โดยการอาจจะหาภาพหรือทำอย่างไรก็ได้ให้เรารู้สึกมั่งคั่ง การขอบคุณจึงเป็นสิ่งที่แนะนำมากๆสำหรับกูรูคนมั่งคั่งร่ำรวยระดับโลกและทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จ การขอบคุณการสำนึกรู้คุณจากหัวใจ จะเป็นสิ่งที่ขยายความมั่งมี ให้คุณนั้นรู้สึกถึงความมั่งมีได้เพิ่มมากขึ้น และสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เราเปลี่ยนนิวรอนเปลี่ยนในเรื่องของทางที่จะสร้างความมั่งคั่งได้ง่ายที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงิน แต่มันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ หรือคุณจะบริจาค หรือคุณจะทำอย่างไรก็ได้ ให้ใจของคุณมันฟู ให้ใจของคุณมันรู้สึกโฟลว์ถึงความมั่งคั่งร่ำรวย มองหารายล้อมไปด้วยผู้คนที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกดีรู้สึกมั่งคั่งนี่คือพื้นฐานในการปรับเปลี่ยนพลังงานเมื่อคุณเจอวิกฤตในเรื่องของการเป็นหนี้หรือกังวลเรื่องเงินนี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆหลายคนอาจจะมองหาวิธีการที่ยุ่งยากแต่นี่คือเคล็ดลับในเรื่องของวิทยาศาสตร์หรือในเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนทิศทางที่ทำให้สิ่งใดที่เราไม่ต้องการนั้นค่อยๆหายออกไปแล้วเรามาแทนที่ด้วยความมั่งคั่งนี่คือเคล็ดลับดีๆที่จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ อี พี หนึ่งนี้ให้เพื่อนๆฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อในเรื่องของความเข้าใจจากนั้นเตือนจะนำเคล็ดลับในเรื่องของ อี พี สอง ว่าในเรื่องของการไต่ระดับพลังงานเราจะเริ่มกันอย่างไรใครอยากรู้พิมพ์สนใจ อี พี สอง ไว้นะคะแล้วเตือนจะนำเคล็ดลับดีๆนี้มาแบ่งปันค่ะสำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจได้เตือนขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ